สวัสดีครับ มาถึง อี พี ที่ ยี่สิบสาม ภาษีวางแผนได้ มีบางคนคิดผิดที่ไม่คิดจะวางแผนภาษี เพราะเข้าใจผิดว่าการวางแผนภาษีเนี่ยเพื่อหลบเลี่ยงผิดกฎหมายภาษี ที่จริงแล้วการวางแผนภาษีทำให้เสียภาษีได้ถูกต้องครบถ้วนต่างหาก สินแสการเงินอยากจะแนะนำถึงการเข้าใจการวางแผนภาษีว่าเป็นการใช้สิทธิประโยชน์เพื่อใช้สิทธิ์มาลดหย่อน ลดภาระจ่ายภาษีให้น้อยลง ไม่ต้องชำระเบี้ย เสียเบี้ยปรับ และหากมีการวางแผนดีก็จะมีภาษีคืนกลับมา มีที่บังคับใช้กับทุกคนโดยเฉพาะผู้ประกอบการ เรื่องนี้จัดว่ามีความจำเป็นและสำคัญต่อธุรกิจและนิติบุคคล ควรทำความเข้าใจและมีความรู้ในเรื่องนี้ เพื่อใช้จัดการและวางแผนเพื่อชำระภาษีให้ถูกต้อง เข้าใจคำว่าโกงภาษีหนีภาษี คือไม่ยอมเสียภาษีหรือจงใจนำรายได้เท็จไปยื่นเสียภาษี หลักการวางแผนภาษี เราต้องรู้อัตราภาษีในระบบอัตราก้าวหน้าในแต่ละปีว่าเป็นอย่างไร รู้จักประเภทรายได้ และประเภทค่าใช้จ่ายที่หักภาษีค่าลดหย่อนเพื่อลดภาษี รวมถึงวิธีคำนวณที่ถูกต้อง รู้ช่องทางต่างๆในการยื่น ตัวช่วยในการประหยัดภาษี เพื่อนำมาใช้ประโยชน์จากมาตราช่วยลดภาษี เพียงแค่เรารู้จักวางแผนภาษี ก็ทำให้มีเงินเหลือเพิ่มแล้ว บางคนบอกว่ารู้อยู่แล้วว่าทำไมต้องวางแผนภาษี ก็เพื่อลดภาษี เพิ่มประสิทธิภาพทางการเงิน หลีกเลี่ยงข้อผิดพลาด และใช้สิทธิประโยชน์ภาษีอย่างเต็มที่ สร้างความมั่นคงการเงินในระยะยาว เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนเนี่ยควรพิจารณาเรื่องการวางแผนภาษี ไม่ว่าจะเป็นพนักงาน พนักงานอาชีพอิสระ เจ้าของธุรกิจ ซี อี โอ นักลงทุน ทุกอย่างต้องอยู่ภายใต้กรอบกฎหมายอย่างเคร่งครัดนะครับ เพื่อให้คำแนะนำที่ถูกต้องและเหมาะสมกับสถานการณ์ของแต่ละคนด้วย